ค้างแบบนี้ครับผม แล้วก็ทิ้งไว้ในรถได้เลย ใครที่ชอบเอาของมากินในรถมาทานในรถนะครับผมแล้วก็ชอบฉีดน้ำหอมเนี่ยอาจจะทำให้แอร์เราตันได้นะครับในระยะยาวนะ แล้วก็ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมใช้บ่อยมากๆเป็นสเปรย์ปรับอากาศกำจัดกลิ่นอับในรถนะครับผมแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ถึง 99.9%ตัวนี้จะเป็นกลิ่นชาเขียว วิธีการใช้งานคือง่ายมากครับผม เราเปิดสตาร์ทเครื่องนะครับผมแล้วก็เปิดแอร์ต่ำที่สุด แล้วก็เปิดลมนะครับ ให้มันหมุนเวียนในรถ แล้วก็ ดึงออก กดค้างไว้ล็อกไว้แล้วทิ้งไว้ในรถ หลังจากนั้นก็ปิดประตูรถครับ เรากดค้างครับตรงนี้ฮะ ค้างแบบนี้ครับผม แล้วก็ทิ้งไว้ในรถได้เลย หลังจากนั้นเราก็ปิดประตูให้มันพ่นไปข้างในครับ จนกว่าสเปรย์จะหมดนะ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่กำจัดกลิ่นอับในรถได้ง่ายมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมสะอาดและฆ่าเชื้อได้ดีมากๆครับผม ตัวนี้ฮะที่ผมใช้เป็นประจำลองไปตามกันได้ครับ